ครับผมเดี๋ยววันนี้มา รีวิวนะครับ ชุดบนนะครับของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ สำหรับใครที่ อยากขี่สบายนะครับ ก็แนะนำเป็นทรงนี้นะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นแฮนด์นะครับ แฮนด์ทรงกลางนะครับ เดี๋ยวยี่ห้อผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ ว่าเป็นตัวไหนนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณหกร้อยบาทนะครับ ทรงก็จะสูงกว่าแฮนด์มงกุฎนะครับ ก็ตอนแรกผมใส่แฮนด์มงกุฎนะครับ แล้วมันเตี้ยไปนะครับ เพราะว่าผมใส่เบาะ สูงนะครับ ไม่ได้ ใส่เบาะเตี้ยก็เลย รู้สึกว่ามันเตี้ยไปนะครับ แขนเรายืดเกินไปนะครับ ก็เลยหาแฮนด์นะครับ ที่ คุณภาพดีนะครับ แข็งแรงแล้วก็ สูงขึ้นนะครับ ก็ก็เป็นแฮนด์ตัวนี้นะครับ ก็แฮนด์นะครับ เขาจะเจาะรูมาให้เลยครับ ประกับก็ จะตรงกันนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เรื่องคุณภาพนะครับ คุณภาพก็คือสีไม่ซีดเลยนะครับ ตัวนี้สียังไม่ซีดนะครับ ขี่ลุยแดดลุยฝนมาหลายทริปนะครับ หลายเดือนแล้วนะครับ สียังไม่มีปัญหานะครับ ยังไม่ซีดนะครับ ก็สำหรับท่านั่งนะครับ ใครใส่เบาะเดิมหรือเบาะ เบาะทรงกลางนะครับ ก็อยากได้แฮนด์สูงนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ก็มีแฮนด์แล้วก็ตัวมือเบรกนะครับ ก็จะเป็น ซี อาร์ จี นะครับ ตัวนี้ก็คู่ละสองร้อยกว่าบาทนะครับสำหรับใครที่จะใส่ก็แนะนำเป็นแฮนด์ตัวนี้นะครับ หรือว่าเป็นแฮนด์ทรงกลางที่ยกสูงนะครับ ไม่ใช่แฮนด์มงกุฎ ถ้าใส่แฮนด์มงกุฎเลี้ยวแล้วติดชิวนะครับ ชิวเดิมก็ติดนะครับ ถ้าจะใส่ มือเบรกนะครับของ ซี อาร์ จี แบบนี้นะครับ แต่ลิงก์เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้ก็อุดกระจกทั่วไปนะครับ เป็นงานเลส แล้วก็ตัวตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตาก็ รู้สึกว่าสีสีซีดนะครับ ยี่ห้อนี้ เอารีวิวตามจริงเลยนะครับ ตัวนี้สีเริ่มซีดแล้ว ตัวนี้ซื้อมาหลังแฮนด์นะครับ แฮนด์ซื้อมาก่อนแต่สีทนมากเลยครับ ตัวนี้สีเริ่มซีดแล้วนะครับ แต่น็อตก็ไม่เป็นสนิมนะครับ ถือว่า โอเคนะครับ ถือว่าโอเค ไล่มาข้างๆนะครับ ข้างๆก็จะเป็น ตุ้มปลายแฮนด์นะครับ ตุ้มปลายแฮนด์เป็นงานกลึงนะครับ ตัวนี้ผมมาแปลงนะครับ แปลงจับใส่กับกระจกปลายแฮนด์ของ Racing Power นะครับ ของยี่ห้อนี้นะครับ การแปลงผมจะไม่ได้ ให้ดูนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างในแล้ว ผมทำไปนานแล้ว ก็ใส่แบบนี้นะครับ ปิดกับ ปิดกับตัวจับปลายแฮนด์แบบนี้นะครับ ปิดแฮนด์ไว้นะครับ สวยๆเลย เวลาใช้งานก็ไม่ติดนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ตัวกระจกนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกเลนส์วายนะครับ เวลาเราขับก็ จะมองเห็นรถด้านข้างได้ เยอะขึ้นนะครับ ไม่เหมือนตัวซูมนะครับ ตัวนี้ก็ใช้มาประมาณสองปีแล้วนะครับ ตัวกระจกยังใสกุ้งนะครับ ใสอยู่ แต่ก็มีเก่าบ้างนะครับ ข้างหลังเป็นสีจะลอกนิดนึงนะครับ สีจะซีดนะครับ สีจะซีดนิดนึง ก็น็อตยังไม่เป็นสนิมนะครับ ตามในวิดีโอเลย นะครับ แต่กระจกยังใช้งานได้ปกตินะครับ แข็งแรงทนทานเหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อ่า ตัวกระจกเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้เช่นกันนะครับ ชุดบนนะครับ ชุดบนก็มีประมาณนี้ครับผม ตัวนี้จะเป็นของเดิมหมดเลยนะครับ ตัวแฮนด์ก็ใส่แล้วสายไม่ตึงมากนะครับ เพราะว่า เตี้ยกว่าของเดิมนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวจับโทรศัพท์นะครับ ของ Mototech นี่แหละ เป็นตัวปลดเร็วนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับ ตัวนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับ ก็ใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใหม่นะครับ อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ จะเป็นคลิปรวมของแต่งของชุดบนนะครับ ก็จะมีตัวนี้มาแปะกับหลังเคสเรานะครับ เคสก็แนะนำเป็นเคสที่เรียบๆนะครับ อ่า แปะเข้าไปนะครับ แปะเข้าไปแล้วก็ ตัวนี้ก็ยึดนะครับ มีตัวยางรองให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยึดน็อตได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะหมุนฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้หมดนะครับ ส่วนวิธีใช้ก็ ใส่เข้าไปเยื้องๆนะครับ ต่อไป ใส่เข้าไปเยื้องๆแบบนี้นะครับ อ้าวใส่ไม่ลง ก็ต้องใช้ความชินนิดนึงนะครับ ใส่เข้าไปเยื้องๆนะครับ กดลงไปแล้วก็หมุนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาจะเอาออกก็บีบ กดตัวนี้ลงนะครับ กดลงเฉยๆนะครับ แล้วก็หมุนกลับเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ เราก็ใส่เอียงๆแบบนี้แล้วก็หมุน นะครับ ประมาณนี้จะใส่ลายนอนก็ได้นะครับ แนวนอนก็ได้ แนวนอนก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เวลาออกก็ลำบากนิดนึงนะครับ แต่ปกติผมใช้แนวตั้งนะครับ แบบนี้นะครับ ไว้ดู จี พี เอส นะครับ ชิวหน้าก็เป็นของ Spindy นะครับ ก็จะได้มุมมองประมาณนี้แหละ อ่า ก็จะมืดนิดนึงนะครับ เวลามองหลุมก็ ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ มองหลุมด้านหน้าต้อง เราต้องเอียงตัวออกมานิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเลือกเป็นชิวสโมกนะครับ ชิวสีดำนะครับ สีชาสีดำ ก็จะมืดนิดนึงครับ แต่เวลานั่งจริงๆก็ประมาณนี้นะครับ มองกระจกง่ายนะครับ ขับง่ายนะครับ ตัวแฮนด์ก็สูง แล้วก็ ชิวก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ตัวนี้ติดฟิล์มไปแล้วนะครับ เป็นฟิล์มกันรอย เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้อีกนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าเริ่ม จะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ขอบก็เริ่มแตกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว ขาจับกล้องนะครับ จับกับกล้อง ดี เจ ไอ นะครับ เวลาจะถ่าย ตัวเรานะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับชุดบนของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ โอเค เดี๋ยวผมแปะลิงก์ทั้งหมดไว้ให้นะครับ สนใจตัวไหนก็เข้าไปเลือกซื้อกันได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ